สวัสดีนะคะทุกท่าน เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาพร้อมกันด้วยหัวข้อ random ที่ชื่อว่า วาจาอันศักดิ์สิทธิ์ทรงพลังของคุณ ในหลายครั้งก็ทำให้คนที่เข้ามาจะเอารัดเอาเปรียบหงายเงิบไปเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วาจาอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทรงพลัง ของคุณ ในหลายครั้งก็ทำให้ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาจะเอารัดเอาเปรียบหงายเงิบไปเหมือนกัน ห้าดาบเนี่ยค่ะ มาใบแรกคือเป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เป็นรูปของคนสองคนเนี่ยค่ะที่กำลังเหมือนถกเถียงประเด็นอะไรบางอย่าง แล้วผู้ชายคนนั้นอ่ะก็จับอยู่ที่คมดาบเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าทุกท่านเป็นใครก็แล้วแต่ณปัจจุบัน คุณอาจจะทำให้หลายคนหรือว่าหลายพลังงานอึ้ง ว่าเหมือนกับเป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำกล้าคิดหรือว่ากล้าที่จะตอบโต้กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นในมุมมองที่มันเป็นของตัวของคุณเองมากขึ้น จากเมื่อก่อนที่เขาอาจจะคิดว่าคุณไม่กล้าที่จะทำอะไรหรือว่าอะไรประมาณนั้นน่ะคุณอาจจะเงียบถ้าเขาคิดที่จะเข้ามาเอาเปรียบหรือทำอะไรบางอย่างที่เขาต้องการแต่ปรากฏว่าพอเขาทำขึ้นมาจริงๆอ่ะคุณดันไม่ยอมอ่ะคุณดันไม่ยอมด้วยพลังงานปัจจุบันเนี่ยค่ะ Temperance น่ะมันเป็น energy ของคนที่พยายามที่จะ balance เนาะที่ผ่านมาคุณอยู่ในจุดที่เหมือนกับ อารมณ์อร่วย พยายามที่จะ balance พยายามที่จะมองโลกในแง่ที่ดีมองโลกในแง่ที่มัน โอเค ไม่ได้เข้าไปยุ่งวุ่นวายอะไรเยอะแยะมากมาย อยู่ในจุดเงียบๆของคุณ แต่ในหลายครั้งอ่ะคุณได้พบว่า ความเงียบเกินไป ในบางทีอ่ะมันก็อาจจะไม่ใช่จุดที่ทำให้แก้ไขปัญหาที่เจออยู่กับใครบางคนได้ ความหมายคือณปัจจุบันคุณรู้จักจังหวะที่จะเงียบหรือรู้จักจังหวะที่จะตอบโต้แล้วก็ปกป้องตัวเอง มากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเคยเงียบอาจจะเคยยอม อาจจะเคยประนีประนอมหรือว่าอะไรแบบนั้นนะคะมาก่อนแต่ผลแห่งการที่ประนีประนอมผลแห่งการที่หยวนหยวนไปก่อน ในทุกครั้งอ่ะมันดันกลับมาย้อนกลับมาทำร้ายคุณเพราะฉะนั้นปัจจุบันคุณจึงมีความที่แบบตรงๆมากขึ้นนะ The Tower เนี่ยค่ะ ตัดเป็นตัดไม่โอเคก็คือยอมรับว่าไม่โอเค อยู่ในจุดที่มีขอบเขตในชีวิตที่ชัดเจนนะคะแล้วก็จริงใจ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดออกไป ต่อหน้าเป็นอย่างไร ต่อหน้าคุณเป็นอย่างไร ลับหลังคุณก็เป็นอย่างนั้น ไม่ได้มีนอกมีในมีอะไรทั้งสิ้น ไม่โอเคกับสิ่งใด ก็กล้าที่จะพูด กล้าที่จะปฏิเสธ หรือกล้าที่จะนิ่งเฉยมากยิ่งขึ้น บางครั้งบางทีความนิ่งเฉยเนี่ยค่ะ ในบางจุดที่ควรที่จะนิ่งอ่ะ มันทำให้ใครบางคนไม่กล้าที่จะคิดที่จะเอาเปรียบจริงๆนะ ถ้าคุณลองสังเกตอ่ะ ในความเป็นจริงอ่ะ คนที่มักที่จะถูกเอาเปรียบ จะเป็นคนที่ยอมทุกคน ยอมทุกคน ยอมทุกเรื่อง และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้เกรงใจคนอื่นมากๆ คิดถึงคนอื่นมากๆ จนลืมนึกถึงความต้องการข้างในจิตใจของตัวเอง มัวแต่ห่วง มัวแต่กังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร คนอื่นจะเป็นอย่างไร แต่ข้างในตัวเองอะค่ะ ไม่เคยดูแล ไม่เคยทนุถนอมเลย เพราะฉะนั้นปัจจุบันไม่ว่าคุณเป็นใครก็ตามนะ คุณเด็ดขาดอะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเด็ดขาดคุณชัดเจน กับทุกๆวาจากับทุกๆคำพูด คุณก็จะเป็นคนที่มีวาจาที่ทรงพลัง การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างของคุณก็ทรงพลัง แล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นเหมือนกับ มันเป็นบุญบารมีในด้านที่มันน่าเกรงขาม มันไม่มีใครที่จะเข้ามารุ่มร่าม หรือว่าวุ่นวายกับคุณ เมื่อคุณรู้จักที่จะเซตขอบเขตในการปกป้องตัวเอง อะไรที่ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือได้แบบไม่ได้เกินงาม หรือว่าทำให้ตัวของคุณเองเดือดร้อน หลายท่านเนี่ยค่ะ เดือดร้อนเพราะคนอื่นมาเยอะมากเหมือนกันนะ เพราะว่าได้มฤตยูขึ้นมา เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเคยถูกเอารัดเอาเปรียบมาก่อนเนี่ยค่ะ หรือว่าเรื่องของการที่ไม่เคยที่จะปฏิเสธคนอื่นในชีวิตอ่ะ มันอาจจะเคยทำให้คุณหมดเนื้อหมดตัว หรือว่า เจอปัญหาที่มันทุกข์หนักมากๆอ่ะ เนี่ยค่ะ 10 เหรียญอ่ะ 10 เหรียญหลายท่านอาจจะเคยเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับครอบครัว การเลิกราการหย่าร้างกับ ครอบครัวเดิมของคุณ แล้วมันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิ์ในการดูแล ลูกหรือว่าบุคคลที่รัก แม้กระทั่งหมาแมวเนาะ แม้กระทั่งหมาแมวที่เคยอยู่ด้วยกัน แม้กระทั่งบุตรหรือว่าลูกนะคะ ก่อนหน้านั้นน่ะ คุณอาจจะเคยใจดีกับใครบางคนมาก่อน สิ่งที่แม่หมอรู้สึกได้นะ จากไพ่ที่ขึ้นมาแบบชัดมากอะในวันนี้ค่ะเนี่ย คุณดูสิ มันเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังดูผู้ชายคนนี้ มีผู้หญิงคนใหม่ แล้วก็จากความรู้สึกของไพ่ใบนี้นะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นรูปของเด็กน้อยคนหนึ่งที่มองผู้หญิงคนนี้อยู่อะ แล้วก็มีน้องหมาที่หันมามองด้วย สิ่งที่แม่หมอรู้สึกจากไพ่ใบเนี้ย มันเหมือนกับว่าคนคนนี้ คือแม่ของเด็กคนนี้นะ แต่ปัจจุบันน่ะอาจจะเลิกราหย่าร้างกันแล้ว แล้วก็ไปมีคนใหม่ หรือจะอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่รู้สึกได้อะในอดีตคุณอาจจะเคยให้ใครบางคน ในชีวิตอะ มามีอิทธิพลต่อครอบครัวของคุณมากเกินไป บางท่านเนี่ยค่ะอาจจะมีพ่อแม่ของอีกฝ่ายหนึ่งหรือแม้กระทั่งพ่อแม่ของคุณเข้ามายุ่งเนี่ยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวจนมันเป็นปัญหาจนมันทำให้เกิดการทะเลาะกันหรือต่างคนต่างฝ่ายต่างมีเพื่อนก็ได้นะเพื่อนญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งครอบครัวเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะเคยช่วยเหลือ support ครอบครัวของแฟนหรือว่าอะไรแบบนั้นน่ะจากความรู้สึกที่ขึ้นนะจริงๆแล้วท้ายที่สุด คุณก็ไม่เหลืออะไร จนปัจจุบันน่ะ จนปัจจุบันหลายท่านคือคุณกลับมายืนอยู่ในจุดที่แบบ ตั้งโกใหม่ หนึ่งดาบเนี่ยปักธงชัดเจนตั้งโกใหม่ ไม่ได้อนุญาตให้ใครเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์ของคุณอีกต่อไป หรือแม้ถ้าคุณจะ มีความสัมพันธ์ในครั้งใหม่ถ้ากรณีที่จะมีความสัมพันธ์ในครั้งใหม่ คุณก็ดูยันแบบ คุณดูลึกมากอ่ะคุณพิจารณาลึกคุณดูลึกคุณดูยันไปถึงครอบครัวคุณดูทุกสิ่งทุกอย่าง หรือไม่อย่างนั้นนะคะคุณก็แบบว่าตัดสินใจที่จะอยู่เป็นโสดไปเลย หลายท่านคือคุณเข้าถึงสัจธรรมของชีวิต ความทุกข์ต่างๆนานาที่คุณได้เจอนะคะจากการถูกเอารัดเอาเปรียบหลายท่านนะอาจจะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินมรดกที่ดินที่ทาง แล้วมันมีปัญหาสืบเนื่องมาจากการหย่าร้างสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกคนมันคนละเรื่องคนละราวกันเนาะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งเหล่านั้นน่ะมันทำให้คุณเข้าใจชีวิต ได้ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาเนี่ยค่ะมันทำให้คุณเข้าใจชีวิต มันทำให้คุณมีเป้าหมายชัดเจนนะคะว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรโดยที่ ไม่ให้อะไรก็แล้วแต่เข้ามาทำร้ายคุณอีกต่อไปคุณได้ทั้งไพ่5ดาบ แล้วก็5ไม้เท้าอ่ะเป็นคนที่กำลังตีกันอยู่เลยค่ะเนี่ยค่ะฉันก็สู้คน ปัจจุบันน่ะคือคุณก็ไม่ได้ยอมให้ใครเข้ามาทำอะไรคุณง่ายๆเหมือนกันนะ คุณอยู่ในจุดที่รู้จักที่จะปกป้อง สิทธิ์ของตัวเอง ในจุดที่มันควรที่จะปกป้องอะ ถ้ามันไม่ได้รับความยุติธรรมในสิ่งนั้น อะไรที่บอกว่านิ่งได้ไม่ได้เข้าไปยุ่งนะคะก็นิ่งแต่อะไรที่บอกว่าควรที่จะรักษาสิทธิ์เพื่อความชอบธรรมของตัวเอง ของลูกหรือแม้กระทั่งของครอบครัวในบางจุดบางมุมคุณก็อยู่ในจุดที่ทำนะคะไม่ได้เมินเฉยต่ออะไรขนาดนั้นแต่ในบางจุดบางมุม คุณก็รู้จักที่จะเงียบคุณรู้จักที่จะนิ่ง แล้วในหลายครั้งนะคะทุกท่านพลังงานของความนิ่งพลังงานของการยื่นคำขาดที่ชัดเจนอะ ฉันอยู่แบบนี้ของฉันนะ ถ้ามีอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาก้าวล่วง ฉันก็พร้อมที่จะสู้ ฉันก็พร้อมที่จะปกป้องตัวของฉันเองเหมือนกัน ฉันก็พร้อมที่จะอิกนอร์ฉันก็พร้อมที่จะเมินเฉยคนที่ทำร้ายจิตใจฉันเหมือนกัน เนี่ยค่ะ Judgment น่ะ มันคือไพ่ของการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณหรือว่าการ awakening ไม่ว่าทุกท่านเป็นใครก็แล้วแต่สิ่งที่แม่หมอมองเห็นคือการตื่นรู้ค่ะ หลังจากที่ใช้ชีวิตนะคะเนี่ยถูกโซ่ตรวนถูกอะไรก็แล้วแต่มัดเนี่ยค่ะมัดตรึง อยู่ในห้วงของความคิดมานานเหมือนกับแฮงแมนน่ะ มันต้องอดทนเพื่อคนนั้นคนนี้ ฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้นะ ถ้าคนนั้นยังเป็นแบบนั้นแบบนี้ คือมีเงื่อนไขในชีวิตเยอะมากก่อนหน้านั้นนะคะเพียงเพื่อที่จะให้คนอื่นรู้สึกดีรู้สึกโอเค คุณยอมที่จะเก็บงำความทุกข์เอาไว้ ยอมที่จะเจ็บปวดเอง แล้วท้ายที่สุดคุณรู้ผลลัพธ์ดีแล้วว่ามันก็ไม่เหลืออะไรเลยสักสิ่งอย่าง แต่ปัจจุบันคุณตื่นรู้ไม่ว่าคุณเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าไพ่ Judgment มันคือไพ่ของการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณอีกใบหนึ่ง คุณถึงเข้าใจ มันมีอะไรบางอย่างนะ อาจจะเป็นประสบการณ์ในอดีต หรือมันถึงช่วงระยะเวลาของคุณที่ควรที่จะตื่นนะคะ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันคุณจึงใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเข้าใจมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ แม้กระทั่งความรักนะคะ คนที่เข้ามา คุณไม่ได้ใช้เฉพาะสิ่งที่มันเป็นกิเลส หรือว่าความหลงไหลได้ปลื้ม ความชอบพอเพียงแค่ประเดี๋ยวประดาวเนาะในการตัดสินใจอะค่ะว่าฉันจะรักเอยเตยหอมกับคนนี้ตลอดไป ไม่สามารถที่จะทิ้งกันได้ คุณเคยเจอมาหมดแล้วนะ ช่วงเวลาโปรโมชั่น ช่วงเวลาที่ยังหวานแหวว ช่วงเวลาที่มันมีความสุข จนถึงช่วงเวลาที่มันไม่ได้มีกันเพียงแค่สองคนน่ะ ในหลายครั้งไม่ใช่ในหลายครั้งคุณสังเกตดูนะ ความรักอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน มันยังมีเรื่องของครอบครัว มันยังมีเรื่องของญาติโกโหติกาอะไรก็แล้วแต่เข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วย ถ้าได้ดีก็คือดีไปเลย คือโชคดีคือทำบุญมาไม่รู้กี่ชาตินะคะ ถึงจะได้ที่ดีอะแต่เท่าที่แม่หมอเห็นส่วนใหญ่อะมันจะเป็นกรรมกันมากกว่า มันจะเป็นสิ่งที่ต้องมาชดใช้กันมากกว่า อันนี้คือพูดเรื่องจริงเลยนะ ไม่อ้อมค้อมพูดเรื่องจริง ในสังคมโดยทั่วไปนี่แหละค่ะ โดยส่วนใหญ่อะถ้าเราไม่ได้มีเวรมีกรรมกับคู่ของเรา คู่เราแบบว่าโคตรดี ทุกอย่างเสมอต้นเสมอปลายรักเอยเตยหอม แต่พอตกแต่งแล้วก็ไปอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งอะ กลายเป็นญาติโกโหติกาของอีกฝั่งหนึ่งนะคือคู่กรรมของเราแทนนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกๆ relationship ทุกๆความสัมพันธ์ มันมีทั้ง บุญมันมีทั้งกรรมปะปนกันไป แต่ส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ ส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่ มันเกิดมาเพื่อที่จะชดใช้อะไรบางอย่างต่อกัน โดยส่วนใหญ่ค่ะแม่หมอมองว่า 90% ไม่ใช่ว่ามองโลกในแง่ร้ายเนาะแต่มองโลกตามความเป็นจริง ที่เหลือสุขอีก 10% ทุก 90 เพราะฉะนั้นปัจจุบันน่ะไม่ว่าคุณจะเป็นโสดหรือมีคู่ก็แล้วแต่ หรือจะเลิกลาหย่าร้างหรืออยู่ในจุดใดนะ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนใช้ชีวิตอะ มีครรลองเป็นของตัวเองชัดเจน แล้วก็เด็ดขาดในคำพูดในวาจาอะไรได้อะไรไม่ได้คือชัดเจนไม่ใช่ว่าคุณเป็นโสดแล้วคุณจะยอมให้ใครมาเอาเปรียบหรือว่าบีบบังคับ เพียงเพราะคุณอะสบายมากกว่าคนที่มีครอบครัวใช่ไหมคะ บางคนที่เป็นคนโสดอะเวลาที่ไม่ได้มีภาระอะไรเยอะแยะมากมาย คนอื่นอะ คนที่มีครอบครัวก็จะมองว่าแบบเนี่ยใช้ชีวิตสบายจังเลยนะ เนี่ยก็มาช่วยเหลือคนอื่นสิเธอใช้ชีวิตสบายแล้วนะเธอก็มาช่วยคนอื่นทำมันโน้นอันนี้อันนั้นสิ เนี่ยค่ะ มนุษย์เป็นอย่างนี้จริงๆ คำตอบหรือว่าสิ่งที่คนเป็นโสดหลายคนนะสงสัย ไม่ใช่เชิงว่าสงสัย คนเป็นโสดหลายคนอาจจะคิดอยู่ในใจว่าแบบ ก็ฉันเลือกที่จะเป็นโสดไง ฉันไม่อยากที่จะเข้าไป ฉันอยากที่จะให้เวลาในการแบบว่าพัฒนาตัวเอง ทำให้ชีวิตของตัวของฉันเองดี ไม่อยากที่จะมีภาระไม่อยากที่จะวุ่นวายกับใคร ฉันถึงเลือกที่จะอยู่เป็นโสด แล้วทำไม ฉันอยู่เป็นโสดอะ เธอต้องมาเอาเปรียบฉันด้วย มันเป็นค่านิยมอะไรบางอย่างที่มันแบบโคตรตลกมากๆอะ <laughs> ที่มันอยู่ในสังคมนะ เนี่ยเธอเป็นโสดเธอก็ดูแลคนนั้นไปสิเธอเป็นโสดเธอก็เอาอันนี้ไปดูแลสิเธอเป็นโสดเธอก็ต้องให้เงินฉันสิ แล้วคนที่ไม่เป็นโสดก็ไม่ต้องดูอะไรเลยเหรอ งงมาก มันมีเรื่องแบบนี้เยอะมากเกิดขึ้นในสังคม คนที่โสดกลายเป็นแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างอะ หรือว่าอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะ อีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าทุกท่านเป็นใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะโสด คุณจะมีคู่ คุณจะอะไรมาทั้งหมดทั้งมวลน่ะ มันไม่เกี่ยวกันนะคะ มันไม่เกี่ยวกันว่าคุณสบายกว่าคนอื่น แล้วคุณต้องไปรับผิดชอบภาระหน้าที่ ของคนอื่น ที่เขาขี้เกียจที่จะทำนะ ถ้าเขามีสติ ถ้าเขารู้มากกว่านั้น ทำไมเขาถึงทำ มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณนะ ที่จะไปแบบ ดูแลคนอื่น จนทำให้ตัวของคุณเองเดือดร้อนน่ะ ความพอเหมาะพอดีคือสิ่งที่สำคัญทุกท่านในทุกเรื่อง ไม่ใช่ว่าแม่คุณไม่ดูแลใครเลย ไม่ใช่ว่าแม่ให้คุณแบบ ไม่อะไรกับใครนะ เพียงแค่ให้มันมีขอบเขต ไม่ใช่ว่าแบบเนี่ยอยู่เป็นโสด แกก็เอาคนนั้นไปดูแลสิ เอาคนนี้ไปดูแลสิ แกไม่ให้เงินฉันบ้างเนี่ย คือโยนภาระทุกสิ่งทุกอย่างไปให้กับคนที่ดูแบบ ดูเหมือนว่างในสายตาของเขาอะ ถ้าฉันอยากที่จะมีครอบครัว ถ้าฉันอยากที่จะวุ่นวาย แล้วทำไมฉันถึงไม่มี ทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะ ไม่ว่าจะโสดมีคู่หรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเอง ไม่ให้คนอื่นอะโยนภาระที่มันไม่ควรที่จะเป็นของคุณน่ะเข้ามาหา แล้วก็บอกว่า คุณควรรับผิดชอบ คุณเป็นคนดี หรืออะไรก็แล้วแต่เหตุผลเยอะแยะมากมาย คนที่ตั้งใจที่จะเอารัดเอาเปรียบนะ มันมีเหตุผลเยอะแยะมากมายทุกท่าน นี่ไม่โลกสวยนะ นี่พูดแบบตรงๆ แล้วมันตลกมาก มันเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่ตลกอะ แต่มันก็ตลก ว่าทำไมถึงมีทัศนคติแบบเนี้ย ทำไมคนโสดถึงต้องรับภาระในทุกเรื่อง แล้วก็ถูกมองว่าเป็นคนดี แล้วก็ติดอยู่ใน ความรู้สึกผิด ที่ปฏิเสธ เวลาที่จะปฏิเสธอะตัวเองรู้สึกแย่ ตัวเองรู้สึกไม่ดี แล้วไอ้คนที่เอาเปรียบคนอื่นอะก็เอาเปรียบ อยู่ร่ำไป คิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรอคนที่เอาเปรียบอะคิดได้ แล้วเขาจะไม่เอาเปรียบคุณ อันนี้สิ่งสำคัญมากนะทุกท่าน เป็นข้อคิดเตือนใจที่สำคัญมากค่ะ หากคุณจะปฏิเสธคนน่ะ คุณไม่ต้องรอเขาคิดได้ คุณไม่ต้องรอเขาคิดได้ แต่คุณต้องปฏิบัติตัวให้เขาคิดได้ให้เขาสำนึก คุณต้องเปลี่ยนแปลงที่คำพูดวาจา คุณต้องเปลี่ยนแปลงที่แบบการกระทำของคุณน่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามนุษย์อ่ะจะเรียนรู้ว่าคุณอนุญาต มันเป็นสิ่งที่แบบ มันแก้ยากอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนที่ตัวของคุณเองก่อน ไม่ให้ใครมาเอาเปรียบ คุณก็ต้องกล้าหัดที่จะพูดปฏิเสธ บ้าง อะไรที่ทำไม่ได้ก็ต้องปฏิเสธ อะไรที่ทำได้ ก็ทำ อะไรที่ทำไม่ได้และทำให้ทุกข์อ่ะ ต้องหัดปฏิเสธจริงๆนะ หรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงการกระทำอ่ะ ให้เขารู้ว่า เฮ้ย ฉันไม่โอเคกับเรื่องนี้นะ ไม่อย่างนั้นมัวแต่รอให้เขาคิดได้อ่ะ ไม่มีทางที่คนเหล่านั้นจะคิดได้ นี่คือเรื่องจริง คนที่เอาเปรียบก็จะเอาเปรียบวันยังค่ำ ไม่มีทางจะคิดได้ นะ แล้วเวลาที่คุณไม่ได้ช่วยแค่ครั้งเดียวอ่ะ เขาก็จะเอามาพูดเสียหายหาย คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆ นี่คือเรื่องจริงเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนแปลงที่คำพูดการกระทำ ของคุณให้เขารู้ว่าฉันก็ไม่ง่ายๆนะ ถึงฉันจะใจดี ถึงฉันจะเป็นคนที่ใจดีมีเมตตานะ แต่ฉันไม่ได้ง่ายๆให้คนอื่นมาเอาเปรียบหรือว่าให้คนอื่นมาปฏิบัติไม่ดีกับฉัน คุณต้องเปลี่ยนแปลงที่การกระทำจริงๆ ตั้งขอบเขต set boundary นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า หลังจากที่คุณวางขอบเขตแล้วนะสำหรับบางคนนะสำหรับบางคนที่คุณวางขอบเขต คุณพูด คุณกล้าหาญที่จะปฏิเสธ ตรงๆ แต่ไม่ได้ทำร้ายจิตใจนะ แล้วบางทีไม่จำเป็นต้องบอกเหตุผลด้วยนะ เนี่ยค่ะ เรื่องนี้ก็สำคัญ เวลาที่คุณปฏิเสธในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เวลาที่คุณใส่เหตุผลลงท้ายไปข้างหลัง มันมักที่จะเป็นข้ออ้างให้เขาอะ กลับมาหาคุณ ไม่ก็คือไม่ต้องใส่เหตุผลในทุกเรื่อง ไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายเหตุผลให้เขาฟังยืดยาว ไม่คือไม่ ต้องพยายามแบบเนี้ย มันถึงจะแก้ไขนิสัยของคนที่เอารัดเอาเปรียบได้อะไม่ใช่แก้ไขนิสัยเขา เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเข้ามาเอารัดเอาเปรียบ คุณต้องวางคำพูดของคุณให้ชัดเจนเด็ดขาด และไม่มีข้อแม้ ไม่ต้องอธิบายในเรื่องที่ไม่ควรที่จะอธิบาย ถึงแม้จะดูเหมือนใจแข็งเนาะ แต่นี่คือวิธีการในการ ปกป้องพลังงานของตัวเองจากคนเหล่านั้น เพราะไม่มีทางที่เขาจะคิดได้ คือเรื่องจริง หลังจากที่คุณวางคำพูดวาจาให้แบบเด็ดขาดชัดเจน รวมถึงการกระทำของคุณนะว่าฉันไม่โอเคเนี่ย เขาคิดอย่างไรบ้าง เขาก็แอบมองห่างๆอย่างห่วงๆสามไม้เท้าเนี่ยค่ะเป็นรูปของการส่องกล้องส่องทางไกลเลยนะ <laughs> เป็นการส่องนะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาทำอะไรคุณไม่ได้เขาไม่กล้าที่จะแบบว่าเข้ามาหาคุณขนาดนั้นน่ะเขาได้แต่แอบมองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอาจจะพยายามแบบว่าแอบส่องแอบมองแอบดูหรือว่าแอบแบบเล็งจังหวะสิจังหวะไหนได้จังหวะไหนไม่ได้หรือว่าอะไรแบบนั้นน่ะ อันนี้คือเรื่องปกตินะ ถ้าเป็นคนที่เข้ามาด้วยแบบว่าน้ำใสใจจริงจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหลอกแล้วเขาจะกลัวอะไรคุณถูกไหม คนเหล่านั้นเขาจะกลัวอะไรคุณล่ะถ้าเขาเข้ามาแล้วแบบเขาไม่ได้หวังจะเอารัดเอาเปรียบอ่ะ เขาก็ไม่มีเหตุอันใดที่จำเป็นที่จะต้องกลัว หลายพลังงานอ่ะเขาก็นิ่งมากขึ้น อยู่ในจุดที่แบบว่าแอบมองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแอบมองแอบส่องแอบดูจากคนโน้นคนนี้คนนั้นบ้างแอบถามบ้าง แต่ก็ไม่กล้าที่จะแบบว่าเข้ามา ทำอะไรขนาดนั้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เหมือนกับคิดอยู่โปรเซสอยู่ข้างในอะนะคะสี่ถ้วยเนี่ย นั่งแบบว่าจับ <laughs> หน้าอกไม่ใช่จับหน้าอกสิเนี่ยค่ะมือไขว้กันแล้วก็นั่งแบบว่านั่งคิดอะว่าทำไมนะ ทำไมมันถึงยากและฉันจะเหมือนแอบบางพลังงานก็คือเหมือนแอบวางแผนอะว่าเฮ้ยแผนนี้ไม่สำเร็จจะเอาแผนไหนดีนะประมาณนั้น ทำไมมันไม่ใจอ่อนเลย ราชาเหรียญเนี่ยค่ะ เหมือนพยายามที่จะวางหมากนิ่งเหมือนกันนะพยายามที่จะนิ่งอยู่ในจุดที่ไม่กระโตกกระตากเหมือนกันค่ะ เขาก็ไม่ได้กระโตกกระตากนะหลังจากที่คุณวางแบบ หลังจากที่คุณวางคำพูดแล้วก็การกระทำที่มันชัดเจนว่าฉันไม่โอเคกับสิ่งนั้นอะ เขาก็นิ่งคุณดูสิหลายใบนิ่งนะแล้วไม่ใช่ว่าแค่นิ่งธรรมดาค่ะนิ่งแบบวางแผนอะไรบางอย่างอยู่นิ่งแบบคอยดูคอยตรวจคอยเช็ค นิ่งแบบเหมือนมีแผนการอะไรบางอย่างอะแต่นิ่งเท่าที่แม่หมอสังเกตอะแล้วไอ้ความนิ่งอะอารมณ์ว่าแบบว่าเขาอาจจะนิ่งเงียบแล้วเขาอาจจะหายไปสักระยะเวลาหนึ่งนะเท่าที่แม่หมอ รู้สึกอะจากไพ่ นี่ แต่ว่าทีนี้ค่ะทุกท่านในความนิ่งของเขาอะ มันไม่ใช่ว่าแค่นิ่งเฉยๆนิ่งแบบคอยดูคอยมองคอยส่องในจุดใดก็แล้วแต่ที่ส่องได้นิ่งแบบมีแผนการ นะคะ นิ่งแบบมีแผนการ นิ่งแบบกำลัง process อะไรบางอย่างอยู่ข้างใน นะคะ แล้วก็บางครั้งบางทีอาจจะดูสิ่งที่มันเป็นแบบว่าคล้ายๆจุดอ่อนอะ ที่สามารถที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ตัวของคุณเองก็เหมือนกับบล็อกเอาไว้ทุกทางกันเอาไว้ทุกทางอะ <laughs> นะคะ เหมือนกันสิ่งเหล่านี้เอาไว้ทุกทางเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหาในภายหลัง Seven of Swords เนี่ยมันเหมือนมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงอะไรบางอย่างที่แบบว่าแอบคิดอยู่ข้างใน พยายามที่จะหาช่องอะมันให้อารมณ์ประมาณว่าพยายามหาช่องพยายามที่จะหาวิธีการในการเข้ามาค่ะ แต่มันเข้ามายากอะ สิ่งที่รู้สึกอะมันเหมือนเข้ามายากอะ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะเหมือนรู้นะ คุณค่อนข้างที่จะรู้ค่ะว่าใครเข้ามาอย่างไร ใครเข้ามาเป็นมิตรภาพเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ คุณค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่รู้ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้ จากไพ่เจ็ดดาบใบนี้นะ แล้วเจ็ดดาบมันคือไพ่ของเล่ห์เหลี่ยมกลโกง แล้วก็การเอารัดเอาเปรียบก็ได้เหมือนกัน ไพ่ใบไหนที่จะบอกเรื่องราวในวันนี้ชัดเจน นี่ ไพ่ใบนี้ดีกว่าเนี่ย ตีกันเลยเนี่ย เนี่ย คุณไม่ยอมอ่ะ ทั้งไพ่ห้า เลขห้าเนาะที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ทั้งห้าดาบ ห้าไม้เท้า มันคือ energy ของการที่แบบ ฉันก็สู้คนนะ ฉันก็ไม่ยอมนะเหมือนกัน นะคะ เนี่ย 55 เนี่ย โอเค แม่หมอคิดว่าน่าจะครบถ้วนนะคะสำหรับทุกท่านที่มาดูวันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะทุกท่าน คลิปนี้สวัสดีนะคะ